<laughs> พัง พัง พังแม่งหมดอะตอนเนี้ย โอ้ให้ตายเถอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาอยู่กับผมในช่อง WRR178 นะครับผม และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ โอเค เดี๋ยว แอดเข้าไปก่อนเราสามารถเอาหิ่งห้อยนี้ใส่เข้าไปได้นะครับ เป็นฝีมือของเจ้าบอสเจคอบนะครับผมที่มันมาพังบ้านของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าของก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าจะจับอันนี้อันนั้นจับอันไหนก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันเนาะก่อนที่ผมจะ renovate เสร็จอะไรเสร็จมันจะได้ไม่น่าเบื่อไป คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือ บอสฤดูฝนนะครับ ซึ่งก็คือเป็นบอสเจ้าเป็ดหน้าวัวนะ ซึ่งเป็นเชี่ยอะไรที่โชคร้ายมาก เพราะมันเกิดแถวแถวบ้านของผม หามเงยกูหัวแต่พอบอสเจคอบกูกับพ่อมึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่มึงอะไรเนี่ย ซึ่งเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับผมตอนนี้เรากำลังเริ่ม ที่จะสร้างบ้านของเราใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย ก็คือคุณผู้ชมก็ใจเย็นๆนะ ให้เราสามารถสร้างอะไรปลูกหลักสร้างฐานที่มันโอเคก่อนเนาะ <laughs> เราอย่ารีบเพิ่งไปรีบบวกอะไรตอนนี้เลยครับ จริงๆตะกี้ผมขึ้นไปบ้านหมูนิกะว่าจะไปเอาค่าสตินะครับ อ้าวแล้วไก่แม่งเข้าพุ่มกูหมดเลย ถึงแม้ว่าฝนมันจะตกน่ารำคาญใจ แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ยังดีกว่า อากาศหนาวนะครับ ที่ทำให้เรานี่สามารถถึงตายได้อย่างรวดเร็ว ไอ้กุ้งหินจริงๆเราฆ่ามันได้ไหมวะ ผมลองฆ่ามันดูไหมเผื่อมันได้หินเนี่ย ถ้ามันได้หินเยอะพวกนี้เราก็ไม่ต้องลงไป เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู มาอาบิเกลเดี๋ยวกูพาบวกกุ้งหิน ตีแม่งเลย อุ้ย อุ้ย กุ้งหินมันจะลุมตีเรานะครับตอนนั้น กุ้งหินกลายเป็นก้อนหินไปแล้ว ผมคิดว่าเราอาจจะต้องใช้ไอ้นี่นะในการขุดมัน ใช่ปะไม่ใช่เหรอ ก้อนหินได้ไหมอ่ะ อุ้ย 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 มาดิ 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 อุ้ย ใส่เกาะอยู่ อย่าไปกลัว เฮ้ย เหมือนมีรอยร้าวนะใช่ปะ ใช้หินทุบแล้วเหมือนมีรอยร้าว มึงออกมานี่ มึงออกมานี่กุ้งหินกูไม่ถนัดเลยว่ะ กูจุกไม่ถนัดเลยฮัลโหล อุ้ย 3โอเค อุ้ย ที่เหนื่อยก็คือมันต้องสู้กับตัวพ่อกับตัวลูกไปด้วยนี่แหละครับ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห เยอะมาก เยอะมากทีนี้ โอ้โห ตายไอ้เหี้ย เยี่ยมไปเลย แล้วกูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยมาตีกุ้งหิน แล้วบ้านบอกเลยนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆ <laughs> อยู่โคตรไกล โอเค ถ้าอย่างนั้นเราวิ่งไปขุดหินดีกว่า โอเคปะ <laughs> ก็ดีครับ ถือซะว่าได้วิ่งลงมาขุดหิน แม่งเสือกไปอยู่ในฟาร์มกูไง จังหวะมันจะหลบจะนี่ก็เลยไม่ค่อยถนัด กูอ้างเลยแหละกูขออ้างเลยจริงๆ เวนเถอะ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วที่แย่ไปกว่านั้นครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงฤดูฝนกบครับ เย็ดแม่แล้วฝนมันก็จะตกเป็นกบอย่างนี้นะ แล้วลงมาตีเราครับ ต้องระวังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถึงบ้านเมื่อไหร่ผมมีวิธีรับมือครับ วิธีรับมือนั้นก็คือการ เดี๋ยวโหบ้านกูไกลอยู่เนี่ย วิธีรับมือนั้นก็คือการวางกับดักหรือก็คือที่จับกระต่ายที่เรารู้ๆกันนะครับผมให้มันเดินมาโดนนะ แล้วเราก็จะมีขากบไว้กินทั้งฤดูเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ทรัพยากรในการ craft หรือเราจะ craft ไว้เต็ม map เยอะหน่อย แต่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าแน่นอน โอ้ยเต็มไปหมดเลย ฝนแม่งตกเป็นกบฝนบ้านไหนวะเนี่ยโคตรหลอนเลย เอาแล้ว เริ่มจะหนาวแล้ว ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเบเบ้ ใจเย็นนะ โอ้โหไอ้เหี้ยฟ้าผ่าโอ้โห เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลย โอ้ยหนาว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  หนาวก็หนาว แล้วฝนกบเชี่ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้เดินมาได้ไม่กี่ก้าวก็หนาวอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหกองไฟค้าไม่ได้ด้วย กิ่งไม้หมดไม้หมด โอเคกูตาย แน่นอนว่าตายแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่น่ารีบเดินมาเลยว่ะ จริงๆนะ ไม่เป็นไร เราเดินไปให้ใกล้บ้านเราที่สุดก็พอแล้วครับ ตอนนี้ผมคิดว่านะ กิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้เท่านั้นที่ทำให้เรารอด กิ่งไม้ ขอกิ่งไม้กบอย่าเพิ่งตีกู เออ ไอ้เหี้ยมึงจะตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวอย่าขอนิดเดียว ขอนิดเดียว ไอ้เหี้ยจุดไฟดิ เออ หายหนาว <laughs> กูตายยัดแม่เอ้ย How to Tangier Lesson ไม่มีอยู่จริงครับผม ว่า โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ใช้เวลาไปเกือบหลายวันเลยนะ ผมก็ได้สร้างอะไรต่อมีอะไรนี่ เรียกได้ว่าใกล้จะกลับมาสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว นี่สำหรับคนที่อยากวางให้ตู้เย็นกับหม้อหุงข้าวอยู่ใกล้กันอย่างนี้นะครับ เราต้องวางหม้อหุงข้าวก่อนนะ ก็คือวาง cook pot นะครับ หม้อทำอาหารไว้ก่อน2อันเราก็สามารถวางตู้เย็นไว้ตรงกลางได้ เข้าใจบอถ้าวางตู้เย็นไว้ก่อนนี่ มันจะไม่สามารถวาง cook pot ใกล้กันได้โอเคปะ นี่ก็คือฟาร์มแล้วก็บ้านของผมที่ผม renovate ใหม่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างรั้วสร้างพื้นสร้างอะไรเพิ่ม ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปสำรวจถ้ำกันครับ ในวันนี้นะ ก็คือ จริงๆก็อยากจะสำรวจแผนที่ต่อนะครับ แล้วก็หาพวกเบอร์รี่ หาพวกอุปกรณ์อะไรมาใช้ในการสร้างบ้านต่อ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไปไหนมาไหนไง โอ้ my god ทำไมในถ้ำฝนถึงตกวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจที่ที่เรายังไม่ได้ไปดูนะครับผมก็คือในส่วนของด้านบนนะ ไป มา เดี๋ยวผมจะขอถืออันนี้ก่อนนะ จริงๆ ค่าน้ำมันยังไม่ได้เยอะมากไง ต้องระวังดีๆนะครับ ลงมาในถ้ำไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไร <laughs> บอกเลยว่าผ่านฝนกบไปไวมากเลยนะ นั่นก็เพราะว่ากูโง่ไปตายนะครับผม แล้วก็มันมีวิธีที่จะทำให้เรานี้ สามารถที่จะให้อาบิเกลนี่มันหายไปได้นะครับ นั่นก็คือการ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอขุดหน่อยแล้วกัน นั่นก็คือการโจมตีอาบิเกลนะครับ แต่ว่าผมจะเดินไปตีมันมันก็วิ่งหนีเว้ย ใครมีวิธีอะไรยังไงก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ หรือว่าเราจะตีมันตอนที่มันสู้ monster ดีวะ โอเค เหมือนเจอไอตัวมุดดินด้วยนะ โอ้ my god นี่ไง เดี๋ยวให้อาบิเกลจัดการครับผม สู้เขาอาบิเกล สู้เขา ถึงแม้ว่ามันจะมีเยอะ แต่ฉันรู้ว่าเธอน่าจะสู้มันได้ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ สู้มันได้หรือเปล่าอ่ะ เออ ตีมันอาบิเกล ตีมัน สู้เขาอาบิเกล เออ ไอ้เหี้ยทำไมฝั่งนั้นมันดูไม่เจ็บปวดอาบิเกลกูตายกูไปละ เอออาบิเกลตายแล้วอ่ะ โอ้ในถ้ำนี่ก็มีต้นเห็ดต้นอะไรเยอะแยะเลยนะ ซึ่งก็เพิ่งได้มาสำรวจนี่แหละ ว้าวว้าวว้าว ก็นั่นแหละครับ มีบักฉลามบักตัวเหี้ยอะไรมันจ้องจะสวบเราอยู่นะ เอากับมันสักหน่อยปะ ผมว่าเราสู้มันได้นะ เดี๋ยวผมขอจัดของให้ดีก่อน มาดิฮัลโหล มาดิ อย่าคิดว่าเก่งนะเว้ย เอ้ย อย่าคิดว่าเก่งนะเว้ย อย่าคิดว่าเก่งนะเว้ย เอ้ย อย่าคิดว่าเก่งนะ มาดิ มาดิ เฮ้ย เหมือนถ้ำจะถล่มเลยว่ะทำไมมันสั่นอย่างนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะทำไมมีหินมีดินเชี่ยอะไรตกมาเต็มเลย ฮัลโหล หน้าจอกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ว please โอ้ มันคืออีหยัง มันคืออีหยัง มันคืออะไรครับคุณผู้ชม นะ ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ รู้สึกว่าเหมือนทางนี้มันจะเป็นสวนเห็ดเลยนะ เป็นเหมือนพื้นที่เห็ดอะ โอ้โอ้โอ้ดีดีดี เราสามารถลงมาฟาร์มหินอยู่นี่ได้เนี่ย อุ๊ย อันนี้คืออะไร หินเหรอ ขุดได้ไหมอ่ะ การที่ผมลงมาคือการที่ผมมาเรียนรู้ด้วยนะ ว่าอะไรเป็นอะไร อุ๊ย มันก็คือหินมีทองเหรอค้างคาวเดี๋ยวมึงใจเย็น มึงใจเย็น มึงใจเย็น กูขออนุญาตใส่เกราะแป๊บนึง เราอย่าประมาทนะครับ กับไอ้พวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะ 1 2 ปีกค้างคาวนี่เอาไปทำเมนูอร่อยอร่อยได้ เผาไฟ ให้ค่าที่ค่อนข้างที่จะเยอะ อุ๊ย ตัวตุ่นมึงมาไกลจังวะ มีอะไรอีกไหมอะแถวเนี้ย ขอขุดหินหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้างั้น พอดีเลย ไม่ต้องเดินไปไกล ลงถ้ำใกล้บ้านขุดหินจบ ทำไมกูคิดไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนจะขุดหินขอสำรวจก่อนนะครับ โอเค ทางออกอยู่ตรงนั้น ต้องดูไฟตัวเองดีๆด้วยนะ ไฟบนหัวเราเนี่ย ไม่ใช่นึกอยากจะสำรวจก็สำรวจไปจนลืมดูนะครับผมเดี๋ยวตายโหงตายห่ามาชิบหายอีก สำหรับตัว ดอกไม้ไอบิเกลเนี่ย ถ้าเราไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวเวลาเราขึ้นถ้ำไปนี่ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย What ขุดได้ไหมอะ ขุดไม่ได้ด้วย ไอ้อันใหญ่ๆเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นเสาค้ำถ้ำเอาไว้ไหม ฮะ เดาไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้ ไปสำรวจกันต่อไป เราสามารถที่จะเอาลูกขาวๆนะ ที่เราเจอในถ้ำอ่ะ เติมเชื้อเพลิงให้กับหมวกเราได้นะครับผม ถึงผมจะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็เถอะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้าสู่บึงนะ ในบึงมันจะมีไอ้หนอน โอ้ยเฮียไม่ต้องถามถึงมันมีแน่นอน โอ้โห รังแมงมุมเลเวล3นะครับผม อุ้ยอยากได้จังเลยวะ ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้บ้านของเรานี่ เราก็สามารถที่จะฟาร์มใยได้แบบสโบตโต๊ดคำเตสเลย อยากได้จังวะ แต่ว่าไม่มีอบิเกลเลย จะสู้ได้ไหมวะ อยากชิงรังแมงมุมมันมาจังเลยอะ ถ้าเราเข้าไปตีรังมันจากข้างหลังมันจะเป็นไรไหมครับคุณผู้ชมนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้แน่เลยวะ อุ๊ย แล้วโอ้โหหนวดปลาหมึกเยอะแยะไปหมด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนกูโดน โอ้โห แล้วสงครามตรงนี้บอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไอ้ลูกนี้ เฮ้ย เก็บไอ้ฟ้าฟ้าได้ คืออะไรไม่รู้ มันเอาจะใช้ โอ้ย กูตาย เหี้ยจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวรีบไปเก็บของเราคืนมาดีกว่า แม่มเอ้ย แล้วกูโดนล่อซื้อโดยไอ้ไฟสีฟ้านั่นแหละ จริงนะ มัน เป็นอัญมณีที่ช่างสว่างไสวจริงๆ แล้วกูก็มัวเก็บยาเก็บไอ้นี่อยู่ โอเค ที่ผมต้องเก็บอะไรไม่ใช่นะครับ กลัวมันไม่ถึงไง คือเก็บทรัพยากรแล้วก็ครับ ไอ้นี่เพื่อที่จะได้เดินไปถึง กูพูดจำจีพูด โอ้โห กูตายอีกแล้ว แม่งมาต่อหน้าเลยอ่ะ คือเรียกได้ว่า ตายแบบตายบ่อยเป็นว่าเล่นเลยนะ โอ้ my god ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ยสำหรับซีรีส์นี้ คือพอรู้ว่าตายได้แล้วก็ตายบ่อยเลยอะ่ะ ผมไม่คิดว่าไอ้เหี้ยไอ้ฉลาม ผมจะเรียกมันว่าอะไรดีวะ ไอ้ปีศาจในถ้ำนะครับ ที่เปรียบเสมือนเป็นหนอนนะ มันจะโหดขนาดนี้เว้ย เอาจริง ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใกล้สู่ช่วงฤดูร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเราสำรวจถ้ำเก็บของในถ้ำออกมาเสร็จดี ผมจะไปไล่ขุดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีแผนว่าจะเลี้ยงเจ้าบีฟาโลด้วย เออ เดินดีๆนะครับ สำรวจมันดีๆ นั่นไงมันมาแล้ว เฮ้ย คือมึงจะแดกกูให้ได้ใช่ไหมอ่ะเฮ้ย ช่างน่าหวาดเสียวจริงๆ กูไปแล้ว นี่ไงดอกไม้อบิเกล เดี๋ยวกูเรียกพี่กูออกมา มึงรอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้หนอนปีศาจถ้ำบอกมึงเรียกพี่มึงออกมามึงก็จำอะไรกูไม่ได้หรอกกูโกง เราต้องตีตอนมันขึ้นมาปะคือต้องยืนแลกไหม หรือว่าเราตีตอนที่มันเป็นหลุมมาแหละได้แล้ว ไหนวะของเรา นี่ไง อุ้ยมันมีไอ้เหี้ย มีไอ้หนอนเหี้ยเนี่ย กระเป๋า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  เฮ้ย เออ โอเค หมวกหมวกหมวกใส่หมวก หมวกไฟอยู่ไหนวะ ทำไมมันช่างไม่สว่างเลย โอเค ทีนี้ผมก็สามารถเห็นภูมิทัศน์ลำเนาอะไรได้เยอะแล้วนะ เฮ้ยพลาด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  โอ้เรียกได้ว่าพอตายแล้วของมันเน่าง่ายเลยเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวขอสำรวจอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปนี่ผมกะว่าจะไปเลี้ยงบีฟาโลนะใน part หน้า โอเคครับคุณผู้ชมครับ ถ้ายังไงก็ไว้มาติดตามกันใหม่ใน part หน้านะครับผม part หน้าก็จะเป็น part ที่ 5 ในที่สุดซีรีส์ของเราก็จะไม่ใช่ซีรีส์อาถรรพ์แล้ววู้ อะไรอะไรสั่นวะเนี่ย ไว้มาติดตามกันใหม่ครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณครับ โอ้ยเฮียอะไรถล่มลงมาอีกวะเนี่ย ตายกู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 ตาย โอ้เฮียเออกูโดนก้อนหิน ก็คือถ้าหินมันตกใส่หัวเลือดเราจะลดนะครับ โอ้โอ้โอ้ตายตายกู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 ตาย